จุกอกจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ปูกนกวรรณบอกว่าเลิกรากับเด๋อดอกสะเดาหลังจากที่รู้ว่าซ่อนโลกอีกใบไว้ถึง ยี่สิบเก้า ปี สุดท้ายกลายเป็นน้อย เสิร์ฟให้แซ่บในรีแคปบันเทิงวันนี้ขอพูดเรื่องที่ทำให้หลายคนช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากทราบการเปิดใจของคุณปูกนกวรรณที่ออกมาเปิดเผยว่าได้เลิกรา ในส่วนของตลกชื่อดังคุณเด๋อดอกสะเดาไปเมื่อปีก่อนนะคะ กระทั่งล่าสุดออกมาเปิดเผยด้วย ว่าสุดท้ายตัวเองเนี่ยกลายเป็นน้อย เพราะมาทีหลังผู้หญิงอีกคนหนึ่ง หลังจากที่รู้ว่าถูกซ่อนโลกอีกใบไว้ถึง ยี่สิบเก้า ปี เรื่องราวจะเป็นยังไงมาเดี๋ยวรีแคปให้ฟังค่ะ ทำเอาช็อกสนั่นค่ะ เมื่อปูกนกวรรณออกมาเปิดใจไปเมื่อวานนี้ ยอมรับว่าได้ตัดสินใจเลิกราและแยกทางกับสามีตลกชื่อดังอย่างเด๋อดอกสะเดาเป็นที่เรียบร้อย โดยสาเหตุหลักมาจากเรื่องของการค้นพบโลกอีกใบ ที่ฝ่ายชายซ่อนไว้มาถึง ยี่สิบเก้า ปี โดยคุณปูมารู้ความจริงทั้งหมด เมื่อช่วงที่คุณเด๋อดอกสะเดาป่วยสโตรกหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองคุณปูได้เล่าย้อนเหตุการณ์สะเทือนใจถึงหนึ่งสาเหตุที่กลายเป็นจุดแตกหักของชีวิตคู่ เล่าว่าในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา คุณปูตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมคุณเด๋อดอกสะเดาที่ศูนย์พักฟื้นโดยไม่บอกล่วงหน้า และภาพที่เห็นทันทีเมื่อเปิดประตูเข้าไป คือมีผู้หญิงอีกคนกำลังนั่งกินข้าวอยู่ภายในห้อง ลักษณะเหมือนคนใกล้ชิดที่คอยดูแลอยู่ก่อนแล้ว จึงตัดสินใจเอ่ยถามไปตรงๆ ก่อนจะได้รับคำยืนยันว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่เคยโทรศัพท์พูดคุยกันมาก่อน แต่สิ่งที่ทำให้คุณปูรู้สึกจุกอกยิ่งกว่าเดิม คือคำพูดของฝ่ายหญิงดังนี้
ประโยคที่เขาพูดกับปูเขาไม่พูดจะยังจะดีกว่าเนาะ ที่ผ่านมาต้องขอโทษด้วยนะ ไม่โกรธกันแล้วเนาะแก่ๆกันแล้ว
และที่ทำให้คุณปูรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้ว มันต้องออกมาพูด เพราะถูกกล่าวหาว่าไม่ดูแลทิ้งคุณเด๋อดอกสะเดา คุณปูบอกว่าถ้าอยากรู้อะไรให้โทรมาถาม ว่าไม่ดูแลจริงไหม เพราะมีสลิปที่ดูแลกว่า สองแสน บาท แต่จะให้ไปยืนข้างเตียง และมีเมียสองคนมันก็ไม่ใช่ ยอมรับว่าเจ็บมาก ส่วนเรื่องทะเบียนสมรสไม่ได้จดทะเบียนกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และเรื่องทรัพย์สินทั้งคู่แยกกัน ส่วนที่ดินสี่ไร่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเงินของคุณปูที่ซื้อแต่ชื่อโฉนดเป็นชื่อของคุณเด๋อดอกสะเดา คุณปูบอกว่ายกให้คุณเด๋อทั้งหมดไม่ขอเอาขออยู่กับลูกอย่างเดียว เรื่องทรัพย์สินอื่นๆไม่รู้มีแค่ส่วนของคุณปูและไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่ทราบว่าทรัพย์สินคุณเด๋อมีเท่าไหร่ไม่ได้สนใจและไม่ได้อยากได้ไร้พันธะกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนแล้ว แล้วเรื่องทั้งหมดนี้แหละค่ะที่ทำเอาช็อกวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ เพราะคำว่าปูเด๋อเนี่ยนะคะเคียงคู่กันมายาวนานเป็นสิบสิบปี แล้วก็หลายคนเนี่ยจำภาพได้มาตลอดค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทางห้องข่าวบันเทิงก็ขอส่งกำลังใจทั้งสองฝ่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาสภาพจิตใจของคุณปูกนกวรรณเอง หรือว่าการเยียวยารักษาตัวเองนะคะ ในส่วนของคุณเด๋อดอกสะเดาค่ะ ทุกคนค่ะถ้าอยากให้เราเสิร์ฟให้ทราบเรื่องอะไร คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ และเดี๋ยวเราจะมารีแคปให้ฟังในรีแคปบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ